สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาครทุกท่านค่ะ วันนี้แวะไปพบกับพ่อแม่พี่น้องหลายจุดมากค่ะได้รับการต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะวันนี้เห็นป้ายแต่ละป้ายนั้นภูมิใจมากค่ะแต่จะบอกว่าไม่มีอะไรที่จะภูมิใจเท่ากับสายตาและความรักความอบอุ่นที่พ่อแม่พี่น้องมีให้กับโปค่ะ ชื่นใจจริงๆค่ะขอเสียงพ่อแม่พี่น้องด้านหลังด้วยได้ไหมคะ วันนี้มากันเยอะเลย บอกว่าขอเสียงสุภาพสตรีหน่อยได้ไหมคะ แล้วคุณสุภาพบุรุษล่ะคะอย่าให้เสียงดังไหมคะคุณขอเสียงคุณสุภาพบุรุษด้วยค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ดีใจมากค่ะวันนี้ที่มาพบกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านให้ความเมตตารับดอกไม้จนรับไม่อั้นเลยค่ะ วันนี้นะคะเดินทางไปหลายๆที่ต่างได้รับเสียงตอบรับบอกว่าพรรคเพื่อไทยมาอยากขอโอกาสในการที่ให้พรรคเพื่อไทยนั้นเข้ามาแก้ปัญหาปากท้องได้ไหมคะ แต่วันนี้ปัญหาเป็นไงบ้างคะ2 ปีที่ผ่านมาคะ ข้าวของเป็นไงคะแพงไหม ผ่านตลาดบอกว่าเนื้อหมูแพงสุดๆเลยใช่ไหมคะ นอกจากราคาไข่ราคาน้ำมันและอาหารขึ้นหมดเลยใช่ไหมคะ แต่ค่าแรงไม่ขึ้นใช่ไหมคะ งี้พรรคเพื่อไทยมีนโยบายในการรับประกันค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทดีไหมคะ แล้วน้องๆปริญญาตรีจบปริญญาตรีเงินเดือน 15,000 บาทดีไหมคะ พ่อแม่พี่น้องคะบอกว่าวันนี้นะคะนอกจากจะเป็นปัญหาเรื่องของสินค้าแพงแล้วรายได้ต่างๆแล้วยังมีปัญหาเรื่องแรงงานต่างด้าวด้วยใช่ไหมคะ วันนี้เราจะไปถ้าเราเป็นรัฐบาลนะคะพรรคเพื่อไทยมีนโยบายในการที่จะเข้ามาช่วยดูแลและแก้ปัญหาให้อย่างเป็นระบบดีไหมคะ และนอกจากนั้นนะคะพ่อแม่พี่น้อง จังหวัดสมุทรสาครมีโรงงานเยอะเราเองนะคะในส่วนของพรรคเพื่อไทยอยากจะมีนโยบายในการที่จะช่วยผ่อนเปลาสำหรับบริษัทที่เป็นนิติบุคคลนะคะเรามีนโยบายในการลดภาษีนิติบุคคลจาก 30 เหลือ 23% ในปีถัดไปปีหน้าและ 20% ในปีถัดไปดีไหมคะ เพราะว่าบริษัทจะได้มีรายได้ในการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทไงคะ ถูกใจไหมคะ แล้วพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับนโยบายที่เคยประสบความสำเร็จในอดีตตั้งแต่สมัยไทยรักไทยเอากลับคืนมาดีไหมคะ30 บาทเอาไหมคะ แต่ขอเป็น30 บาทที่รักษาทุกโรคได้จริงๆเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมคะ โอท็อปเอาไหมคะ เพราะวันนี้ไปพบแบบพ่อแม่พี่น้องที่ทำโอท็อปเบญจรงค์ก็เป็นสิ่งที่พึงที่จะรักษาและก็สนับสนุนในเรื่องของโอท็อปใช่ไหมคะ กองทุนหมู่บ้านเอาไหมคะ กองทุนหมู่บ้านนอกจากจะคงต่อสานต่อแล้วเราจะเพิ่มจาก1 ล้านเป็น2 ล้านบาทดีไหมคะ และเบี้ยอสมคงเอาไหมคะ เบี้ยผู้สูงอายุล่ะคะ นอกจากจะคงเบี้ยผู้สูงอายุแล้วพรรคเพื่อไทยยังมีนโยบายในการเพิ่มเบี้ยสูงอายุเป็น600 700 800 900 ถึง 1,000 บาทค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะอีกปัญหาหนึ่งนะคะที่เราพบว่าวันนี้ อ๋อไม่เห็นหน้ากันเนอะ ฝั่งนี้ล่ะคะเห็นหน้าป่าค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ ชายฝั่งสมุทรสาครนะคะสิ่งที่เราทราบมาจากพ่อแม่พี่น้องว่าวันนี้น้ำกัดเซาะตลอดเวลาใช่ไหมคะเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกสักทีใช่ไหมคะ และมีน้ำท่วมบางทีกัดเซาะจนพื้นที่หายไปหมดใช่ไหมคะ ดังนั้นพรรคเพื่อไทยมีนโยบายในการแก้ปัญหาระยะยาวนะคะต้องกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าปัญหานี้จะช่วย ในเรื่องของการน้ำท่วมน้ำขังนะคะเรามีโครงการในการแก้ปัญหาน้ำท่วมและน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งนะคะเราจะสร้างเขื่อนเพื่อป้องกันน้ำท่วมค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ตรงนี้จะป้องกันน้ำท่วมอย่างถาวรนะคะแต่ต้องกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าพรรคเพื่อไทยต้องมาปรึกษาพ่อแม่พี่น้องก่อนค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะทุกครั้งดิฉันคำนึงถึงผลกระทบและปัญหาความจำเป็นของพ่อแม่พี่น้องค่ะเรียนยืนยันว่าทุกอย่างนั้นจะทำในสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องอะไรที่เป็นสิ่งผลกระทบเราจะมาปรึกษากับพ่อแม่พี่น้องค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ และพ่อแม่พี่น้องคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะขออนุญาตฝากนโยบายสำหรับน้องๆเยาวชนได้ไหมคะ บุตรหลานของท่านที่จบปริญญาตรีเงินเดือนขั้นต่ำ 15,000 บาทดีไหมคะ และนอกจากน้องๆที่จะไปทำงานบริษัทแล้วยังมีโครงการอีกหนึ่งโครงการนะคะสำหรับน้องๆที่เรียนจบและอยากจะเป็นเจ้าของกิจการค่ะพรรคเพื่อไทยมีนโยบายในการตั้งกองทุนตั้งตัวได้ค่ะ ซึ่งกองทุนนี้นะคะจะเป็นกองทุนที่มีงบประมาณให้กับมหาวิทยาลัยละ 1,000 ล้านบาทค่ะ และสำหรับน้องๆชั้นประถมนะคะก็ยังมีโครงการที่จะแจกแท็บเล็ต PC สำหรับน้องๆชั้นประถมด้วยค่ะ สิ่งนี้จะให้น้องๆชั้นประถมนั้นสามารถเรียนรู้และก้าวทันกับวิวัฒนาการที่จะเกิดขึ้นค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ และสุดท้ายนะคะอีกหนึ่งนโยบายที่พรรคเพื่อไทยเล็งเห็นว่าวันนี้ปัญหาต่างๆในการกู้หนี้นอกระบบต่างๆนั้นมีสูงมากใช่ไหมคะ วันนี้ใครมีหนี้บ้าง โอ้ยเยอะเลยถ้างั้นหนี้ที่ต่ำกว่า 500,000 เราพักไปเลย3 ปีดีไหมคะ แล้วนอกจากนั้นเอาบัตรเครดิตการ์ดเกษตรกรเอาไหมคะ ตรงนี้พ่อแม่พี่น้องจะได้ใช้บัตรเครดิตการ์ดนี้ในการซื้อปัจจัยการผลิตและไม่ต้องกู้หนี้นอกระบบดีไหมคะ และอีกบัตรหนึ่งนะคะเป็นบัตรเครดิตการ์ดพลังงานค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้มีอาชีพขับรถมอเตอร์ไซค์รถแท็กซี่รถบรรทุกต่างๆนั้นสามารถที่จะใช้บัตรเครดิตการ์ดนี้กู้ในการเติมน้ำมันต่อเดือนได้ค่ะ ถูกใจไหมคะ พอพรรคเพื่อไทยเข้าใจปัญหาของพ่อแม่พี่น้องค่ะว่าวันนี้ภาระค่าใช้จ่ายต่างๆนั้นมากมายอย่างไรแล้วจะถ้าไม่ช่วยดูแลเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายแล้วจะให้ตั้งตัวได้อย่างไรใช่ไหมคะพ่อแม่พี่น้อง ไม่ทราบว่านโยบายต่างๆนั้นถูกใจไหมคะ ถ้าถูกใจจะขอปูและพรรคเพื่อไทยเข้าไปทำงานรับใช้ในสภาได้ไหมคะ ขอฝากสสได้ไหมคะ วันนี้ต้องมี3ท่านนะคะจังหวัดสมุทรสาครมีสส3ท่านได้ไหมคะ ขอยกจังหวัดได้ไหมคะ งั้นขอฝากคุณอนุสรณ์ไกรวัฒนุสรณ์ค่ะ เขต1ค่ะ คุณบุญชูนินถนอมเขต2ค่ะ และคุณมนทนไกรวัฒนุสรณ์เขต3ค่ะ เฮียหมอของเราค่ะ พี่น้องคะ เสียงเชียร์นั้นดังกึกก้องค่ะเป็นเสียงเชียร์ที่ประทับใจในหัวใจผู้หญิงคนนี้ค่ะ วันที่3 กรกฎาคมขอพ่อแม่พี่น้องเทคะแนนหมดใจขอสมุทรสาครยกจังหวัดได้ไหมคะ กาเบอร์อะไรคะ เบอร์อะไรคะ เบอร์1ขอทั้งคนขอทั้งพรรคนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวข้างหลังก่อนครับข้างหลังได้เห็นรูปฮะเดี๋ยวตรงนี้ ถ่ายรูปกัน